สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องประชาชนนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับผมจะเอาน้องจอห์นเดียนะ ไปทำการ บดเขาเรียกว่าปั่นนาไถป่าข้าวโพดให้ลูกค้านะครับท่านผู้ชมครับไปเดี๋ยวเราลุยกันเลย แล้วมันเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหไป อันนี้คือภายในนะครับท่านผู้ชมครับโอเคนี่เลยนี่เลยมันต้องพ่อทุกคนนี้ท่านผู้ชมครับ มาก่อนหนึ่งก็ เราก็เอาน้องจอห์นเดีย <laughs> เจ้าล้อเขาเรียกว่าล้ออะไรอ่ะล้อข้างหลังเขาเรียกว่าล้ออะไรอ่ะท่านผู้ชมเอ้ยล้ออะไรครับเนี่ยล้ออะไรเนี่ย โอเควันนี้เราก็ต่อเป็นผานสี่นะครับท่านผู้ชมครับไปเดี๋ยวลุยกันเลย เฮ้ยชนอุ้ยเกือบไปแล้ว โอเค เดี๋ยวลุยกันเลยครับผม โอ้ความเร็วมันก็สูงอยู่นะ42นะครับความเร็วสูงสุดนะครับ ของเจ้าจอห์นเดียที่จะทำได้นะครับผมก็คือ42นั่นเองแล้วกันนะครับผู้ชมครับมาเอาไปดิหัวหน้า พี่มึนเลยครับเนี่ยมึนเลยครับเนี่ยฮัลโหล อุ้ยชน โทษทีโทษ เสียงมันอาจจะเบาๆไปนิดนึงนะท่านผู้ชมนะเบามาก ไม่รู้ ป่าข้าวโพดตรงนี้นะครับโยมครับเดี๋ยวเจอผมแน่นอนครับโยมครับ เดี๋ยวได้เจอกันนะครับโยมครับเอาละแล้วโกเบใครมาจอดอยู่นั่นวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวได้เจอผมแน่นอนป่าข้าวโพดป่าเนี่ย ฝนตกดีจริงๆครับช่วงนี้ครับโยมครับก็พายุเข้านะดูแลสุขภาพกันด้วย โอ้มา เดี๋ยวเจอผม อันนี้ไม่ได้ปั่นนานะอันนี้เขาเรียกไถนะครับผม เอาเฮ้ย อ๋อ คือมัน ลงต่ำเกินครับท่านผู้ชมมันลงต่ำเกินโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปเอามาปั่นแล้วกันนะเดี๋ยวเราไถก่อน ทำไมรถมันเสียงเบาอย่างนี้วะเนี่ย เบามากอะเนาะท่านผู้ชมเนาะ เบาจัดเลยว่ะ แต่ไม่เป็นไร โอ้ยผมลืมมาผ่านหน้ามาว่ะโอเคไม่เป็นไรช่างมัน โอ้มันไถยังไงเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราไปเอาที่ปั่นมันดีกว่าท่านผู้ชม <laughs> ผมว่าไม่ใช่ไถแล้วอันนี้เป็นมันวิ่งตามเฉยๆเนี่ยไม่ใช่ไถแล้วเนี่ย โอ้โหดูขาวจั๊วเลยฝนหนักมากท่านผู้ชม ฝนแบบ ตกหนักมากเนาะ ขาวมากเลยขาวมากเลยโอเค เดี๋ยวเราถอดผานไว้ตรงนี้นะครับผมไป เดี๋ยวเราไปเอาที่ปั่นมา ผมรู้สึกว่าเสียงฝนจะกบรถไถหมดนะเนี่ย เสียงฝนกบหมดเสียงฝนกบหมดนะ โอ้แต่อืดเหมือนกันนะ อืดอยู่นะอืดอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ โอ้โห อืดอยู่อืดอยู่โอ้โห เนี่ยผมอยากให้ SnowRunner เขาเรียกว่ามีรถไถแล้วก็มี มันมีรถไถอยู่นี่หว่าเดี๋ยวลองไปไถดูเนาะท่านผู้ชมมีรถไถนะครับผมแล้วก็จะมีแบบว่า รถเกี่ยวเนาะท่านผู้ชมแล้วให้มันแบบว่าเกี่ยวข้าวไถนาแล้วให้มันเป็นโคลนอะไรเงี้ยโอ้โหจะมันขนาดไหนท่านผู้ชมเอ้ย ไม่อยากนึกสภาพเลยท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวพาทุกคนไปไถนาใน SnowRunner ด้วยนะครับท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวผมดู map ก่อนนะผมหา map ก่อน ใครอยากดูในไถนาใน SnowRunner แบบโคลนแบบโคลนเลยอ่ะ ก็คอมเมนต์ไว้นะครับผม ไปลายไปลายจ้วกันลายจ้วกันลาย จะจ้วลายจะจ้วลายนะครับผม ปืดโอ้โห โอ้โห เฮ้ย ต้องเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าต้องแบบสายหมุนสายนมใส่ตูดนะครับ ต้องหมุนนะครับต้องหมุนแบบว่าหมุนพวงมาลัยให้มันมีระยะฟรีนะครับผมนะ หมุนไปหมุนมาอย่างนี้แหละให้มันมีระยะฟรีเนี่ยเลี้ยวเป็นงูโคตรโกงเลยเนี่ยโอ้โหอะไรครับเนี่ย เฮ้ยจะขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยลูกพี่โอ้ยไปปัน เอาแล้วหมุนแล้วครับผมหมุนแล้วครับท่านผู้ชม ผมหมุนแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โห ฝุ่นตลบอบอวน ฝุ่นมาจากไหนเนี่ย โอ้จะเป็นอืดอย่างงี้วะเนี่ย เอาแล้วเล่นป่าข้าวโพดแล้วท่านผู้ชมเล่นป่าข้าวโพดแล้วโอ้โห เล่นแล้วเล่นแล้ว คือป่าข้าวโพดป่านี่เราก็ ปั่นไม่เสร็จสักทีนะผมเป็นปีแล้วครับผม เป็นปีแล้ว เอาละไป ว่ากันไปครับผม ว่าไปครับว่าไป โอ้โหที่ปัดน้ำฝนนี่ปืดปัดปืดปัดปืดปัดเลยนะโคตรเร็วเลยนะ โอ้นี่คือความเร็วสูงสุดแล้วนะเขาได้แค่นี้จริงๆนะ เขาได้แค่นี้จริงๆนะท่านผู้ชมนะ ผมว่าถ้ามีที่ถ่วงหน้าผมว่าน่าจะง่ายมากนะ อุ้ย ไปปั่น ไถป่าข้าวโพดครับผม นะไถทิ้งครับน้ำมันท่วมก็ไถทิ้งดิน้องท่านผู้ชมเนาะ ไถทิ้งครับไถทิ้งไถทิ้งไปเลยครับ ไถทิ้งไปเลย เดี๋ยวซูมสักหน่อยเดี๋ยวซูมให้ดูสักหน่อยซูมท่านผู้ชมดูสักหน่อยบ้าเนี่ยโอ้ย เอาละ แต่เสียงมันเบาไปนิดนึงเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปไปครับไป มันต้องอย่างนี้ดิ โอ้ยป่าเต็มเต็ม <laughs> โอ้ลุยป่าข้าวโพดระวังแตนนะพี่นะแตนไม่น่ามีหรอกมั้งเนาะ แตนไม่น่ามีหรอกผมคิดว่านะ อุ้ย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 ไปเลยไปเลย เอาละจวดๆเลยท่านผู้ชมป่าข้าวโพดเขา ลุยให้หนัก ดูมันปั่นเลย คือแบบว่าเราต้องแบบ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้มันมีระยะฟรีให้มันมีระยะหมุนนิดนึงนะครับผม เล่นป่าข้าวโพดแล้วเว้ยเฮ้ยโอ้โหกดผิดโทษที เล่นป่าข้าวโพดแล้วโอ้ยทำไมตรงนี้มันหล่มยังวะ เล่นป่าข้าวโพดแล้ว โอ้โหจะเสียงรถมันเบาไหมท่านผู้ชมคุณผู้ชมว่าเสียงรถเบาไหมหรือว่าคุณผู้ชมหรือผมเบาคนเดียวเนี่ยฮะ ผมเสียงลงเบาหรือเปล่าเนี่ยไม่เบานะผมเบาคนเดียวหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะครับ แต่เสียงรถมันเบาจริงนะ ฟังใกล้ๆ ข้างหลังนี่ก็ปั่นไปนะครับผมข้างหลังก็ปั่นไปข้างหน้าก็หมุนไปนะข้างหน้าก็ เขาเรียกว่าไถไปไถไปไถไป จบจบจบ จวดไป จวดจวดไป จวดจวดจวดไป โอ้โหมีทั้งหญ้ามีทั้งข้าวอ่ะมีทั้งหญ้ามีทั้งข้าวโพดแล้วเนาะ เนี่ยครับโอ้โหภายในหน่อยมีคนอยากดูภายในตลอดใช่ไหมได้จัดให้ มาเลยภายในอย่างเดียวเลยนี่ภายในอย่างเดียวเลยนะ อ๋อภายในอย่างเดียวครับภายในอย่างเดียวครับ ดูหลังด้วยไหมดูหลังด้วยไหมดูหลังด้วยเดี๋ยวให้ดูหลังด้วย นี่ดูหลังด้วยเป็นไง ดูหลังด้วยครับผมนี่ เห็นไหมเห็นหลังไหม นี่เวลามันปั่นก็จะปั่นแบบนี้ครับผมแม่สุดยอดจริงๆมาท่านผู้ชมครับโอ้โห เดี๋ยวเดึบเดึบนี่ไปเลยไปเลย ต้องหมุนซ้ายหมุนขวานิดนึงครับผม นี่ครับ หักอย่างนี้เลยพวงอะไร เสียงเดียวนี่แหละเสียงคือมัน เสียงรถมันเบาไปหน่อยครับผม ถ้าดังกว่านี้จะดีมากลั่นกว่านี้จะดีมากมากครับผมเนาะ เดี๋ยวนิวฮอลแลนด์นะพรุ่งนี้เดี๋ยวนิวฮอลแลนด์มาลองปั่นดูนะครับ ตีป่าข้าวโพดนี่เลย รู้สึกว่าล้อหน้ามันจะลอยนั่นน่ะ รู้สึกว่าล้อหน้ามันจะลอยๆนะครับผม นี่ครับโอ้โหตีป่าข้าวโพดเลยท่านผู้ชมเอ้ย ดูเหยียบไปแล้วโอ้โห เหยียบไปเลยครับ เอ้ยเอาให้เละเอาให้เละ เอาให้เละเป็นลายแล้วพี่เอาเละเป็นลาย นะครับผม พอไหมเอาแค่นี้ไหม10 นาทีไหมคุณผู้ชม มีบางคนก็อยากดูยาวๆนะครับมีบางคนก็ อยาก <laughs> บางคนก็อยากดูยาวๆนะครับ โอ้โหมันปั่นช้ามากเลยเนาะ เดี๋ยวลองไปปั่นไอ้นี่ดูไหม ปั่นหญ้าดูไหมหญ้ายังไม่เสร็จเลยน่ะ กว่าจะเดินทางได้โอ้โห เละจริงๆเละดีจริงๆ มันเละดีจริงๆเอาเฮ้ยเฮ้ยออกเลยเฮ้ย มันเละดีจริงๆ โอเค โอ้โห ดูที่ปัดน้ำฝนเนี่ยที่ปัดน้ำฝนหลังไม่มีนี่หว่าโอ้โห option น้อยจังวะอะไรวะ ไปครับไป โอ้โหนี่สภาพนี่ขนาดจะเดินทางไปปั่นหญ้านะเนี่ย ปั่นทั้งหญ้าปั่นทั้งข้าวโพดแล้วครับผมนะลูกค้าจะได้เสร็จพร้อมๆกันนะผม จะได้ไม่มีใครเถียงกันนะครับผม เอาเฮ้ยหมุนดิเฮ้ย คุณผู้ชมว่าไหมถ้าเสียงมันดังกว่านี้มันจะดีมากกว่านี้เนาะ จอห์นเดียตู้แอร์ครับผมมีตู้แอร์ก็ดีอย่างหนึ่งครับมัน หลายอย่างอ่ะดีหลายอย่างท่านผู้ชมตู้แอร์ทั้งเย็นกันฝุ่นกันแมลงกันได้ทุกอย่างนะครับผมกันฝนกันฟ้ากันอะไรโอ้โห ดีครับข้อเสียข้อดีของตู้แอร์เนี่ยนะครับผมมันดี นะครับผม ดีมากๆยุยโอ้สุดยอดสุดยอด นะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวปิดไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับวิดีโอนี้นะ สำหรับการไถนงไถนาเนาะท่านผู้ชมนะก็ มีอีกหลายแปลงอยู่นะครับผมอยากดูก็คอมเมนต์ไว้นะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ทำตามคอมเมนต์เดอะซีรีส์หลายวันแล้ว ไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับผม เอาเฮ้ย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 มันติดอะไรวะเนี่ย นะท่านผู้ชมก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับผมก็ เสียงรถมันเบาหน่อยเดี๋ยวเอานิวฮอลแลนด์มันลองลั่นบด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 ดูสักหน่อยนะท่านผู้ชมเนาะ เจอกันใหม่ครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับนี่เจ้าจอน